ป๊าด ทางเป็นสายยาวไปเลยนะคะ ยาวจนสุดสายตาเลยค่ะ ทำได้กว้างแล้วก็ใหญ่มากเลยนะคะ โอ้โห เดี๋ยวแถมถมดินขึ้นสูงอีก สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตรีสาวลาวนะคะ คลิปนี้ตรีก็จะพาทุกคนมาชมเส้นทางการก่อสร้างถนนนะคะ ถนนของอยู่ในไทยนะคะ เขตบ้านนอกชนบทนะคะ โอ้โห ถนนการก่อสร้างผ่านเส้นทั้งใหญ่ทั้งกว้างทั้งยาวด้วยนะคะ โอ้โห ทำการก่อสร้างได้ดีมากเลยนะคะ ดูสิคะ ถนนน่ะกว้างมากเลยนะคะ ขยายออกกว้างมากเลย เขาจะทำกี่เลนเนี่ย กว้างสุดๆเลยนะคะ มาข้างนี้ก็บักกว้างเลยนะคะ มีการถมดินขึ้นนะคะ ถมดิน โอ้โห ถมขึ้นซะสูงเลยนะคะ นะคะ ถมขึ้นเพียงเป็นเมตรเลยนะคะเนี่ย ถมดินขึ้นเนี่ยเป็นเมตรเลยค่ะ โอ้ เพิ่นถมขึ้นสูงมากเลยนะคะ แล้วก็เพิ่นเอาอะไรอะ ลาดนั่นน่ะ โอ้ เสียบเหล็ก เหล็กเยอะมากเลยนะคะ นะคะ ลาดความหนาเป็นศอกเลยนะนะ เอาคอนกรีตหรือว่าอะไรลาดน่ะ โอ้โห ลาดหนามากเลยนะ ลาดเป็นศอกเลยนะคะ ความหนานะคะ เขียนป้ายบอกว่าเส้นทางการก่อสร้างด้วยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ข้างซ้ายข้างขวากว้างมากเลยนะคะ หนทางเขาจะทำกี่เลนเนี่ย กว้างมากเลยค่ะ นะคะ มีการก่อสร้าง โอ้โห สุดยอดนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ นะคะ พอดีตรีจะไปทำธุระที่ช่องฝางนะคะ พอดีผ่านมาเจอพอดีนะคะ ผ่านมาเจอพอดีเลยนะคะ มันกำลังทำการก่อสร้างนะคะ ขยายทางออกบักกว้างเลยนะคะ จะทำกี่เลนเนี่ยค่ะเนี่ยกำลังทำการก่อสร้างกันอยู่พอดีเลยนะคะ ถมขึ้นสูงสูงมากเลยนะคะ ถมขึ้นสูงเลยนะคะ สูงกว่าทางเดิมมากเลยค่ะ นะคะ โอ้โห รถก็สัญจรสวนกันไปสวนกันมาอยู่นะคะเนี่ยเพิ่งกำลังทำการก่อสร้างกันเลยนะคะกำลังลาด หนทางนะคะกำลังปู ลาดคอนกรีตหรือว่าลาดอะไรตีก็ไม่รู้นะคะ นะคะกำลังอันตอนนี้ตรงนี้ยังไม่ได้ลาดนะคะ ตรงนี้ยังไม่ได้ปูคอนกรีตนะคะ ทางกว้างมากๆ แล้วก็ยาวไปจนสุดสายตาเลยนะคะ นะคะ ถึงไหนก็ไม่รู้นะคะ เนี่ย ตีก็ขับไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะ เพราะว่าตีจะไปทำธุระที่ช่องฝางนะคะ นะคะหนทางนะคะ จากทางเดิมนะคะ เนี่ยตัวนี้จะเป็นทางเดิมเนี่ย มันจะเป็นทางขยายออกโอ้โหขยายออกสักกว้างเลย มันจะทำกี่เลน8เลนหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหแถวนี้เจริญมากเลยนะคะ แถวนี้นะคะ นะคะ เสาไฟสองข้างทางนะคะ เสาไฟ เป็นสายไปเลยนะคะ เสาไฟสองข้างทางนะคะ เขตนี้เป็นเขตชนบทนะคะ เขตชนบท นะคะ ถนนโอ้โหเป็นตาสะออนเนาะ เป็นตาสะออนมากเลยนะคะ ขยายออกกว้างมากเลย เอาดินมาถมใส่ให้สูงอีก ดินถมให้สูงกว่า ตัวเดิมอีกนะคะ ถ้าสร้างเสร็จยิ่งจะสวยงามมากเลยนะคะ เนี่ย ถ้าสร้างเสร็จพอดีตีมาตอนที่สร้างเสร็จก็ไม่รู้ว่าจะได้มาอีกหรือเปล่านะคะ <laughs> เดี๋ยวถ้าสร้างเสร็จเดี๋ยวตีจะมารีวิวให้ดูใหม่นะคะ อันนี้ก็ตอนนี้ตีก็ผ่านมาเจอพอดีนะคะ ผ่านมาเจอดีๆพอดีเลยนะคะ พอดีว่าจะไปทำธุระนะคะ ก็พอดีผ่านมาเจอก็เลยถ่ายเป็นภาพเก็บไว้ให้พี่ๆ FC ทุกคนดูนะคะ ทางขยายออกกว้างจริงๆนะคะ กำลังทำการก่อสร้างมีอะไรหมายไว้ด้วยนะคะ กลัว รถจะหลงเข้าไปนะคะ แถบนี้บ้านห่างกันนะคะแถบนี้เป็นหมู่บ้านแต่ว่าบ้านห่างกันจะมีซอยเข้าไปข้างๆนะคะ จะมีซอยเข้าไปข้างในนะคะแถบนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าหมู่บ้านอะไรนะคะ แต่ว่าที่จริงจุดมุ่งหมายของตีคือตีจะไปซ่องฝางนะคะ แต่ผ่านมาทางนี้พอดีนะคะ พอดีเจอ ก็เลยถ่ายเก็บให้พี่ๆ FC ดู นะคะ ถนนหนทาง ทั้งซ้ายทั้งขวาขยายออกกว้างเลยนะคะ เป็นเท่ากับอีกเส้นหนึ่งเลยนะคะ เส้นหนึ่งที่เท่ากับเส้นที่ขับอยู่นี้เลยนะคะ มันจะกว้างกว่าซะด้วยซ้ำนะคะ นะคะ เสาไฟนะคะ เสาไฟยาวไปเลยนะ อันนี้จะเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงหรือเปล่าคะเนี่ย ข้างหน้าเนี่ย สูงมากเลยนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ ก็ถ่ายไปก็ยาวไปยาวไปเลยนะคะ แต่ว่า <laughs> ไม่ถ่ายยาวหรอกนะคะ ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้นะคะ คลิปนี้นะคะ ก็นำมาฝากพี่ๆ FC ดูนะคะ ว่าแปลกใจมากเลยนะคะ เส้นทางในไทยนะคะ มันขยายออกกว้างมากเลยนะคะ ขนาดอยู่แถวบ้านนอกชนบทนะคะเนี่ย โอ้โห เส้นทางเข้าถึงทุกที่ทุกบ่อนทุกสถานที่นะคะ การพัฒนาถนนหนทางสุดยอดมากเลยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับประชาชนนะคะ นะคะ นั่นจะเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ตีก็ไม่รู้ว่าชื่อหมู่บ้านอะไรนะคะ ก็ งั้นคลิปนี้ตีก็คงขอจบเพียงแค่นี้นะคะทุกคน ติดตามใหม่คลิปหน้านะคะ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตีนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ